สวัสดีครับ มาดู สิ่งประดิษฐ์ ชิ้นใหม่ครับ ท่อพญานาคสูบน้ำครับ ยาว เมตรครึ่งเองครับ จากหัวนี้ จนถึงมูเล่ครับ ความยาว 150 เซนติเมตร เป๊ะๆครับ นี่ครับเป็นกะโหลกท่อปลายท่อครับ ตัดมาจากเครื่องปั่นผ้าครับ ที่มัน เสียแล้ว นี่ครับด้านโค้งเอาด้านโค้งไว้ เครื่องปั่นผ้าครับ มันจะมีรู เยอะ ก็อุดด้วย ลวดเชื่อมครับ มาดูใบพัดครับ นี่ ใบพัด3ใบครับ อุดด้วยไม้ครับ แล้วเจาะรูตรงกลาง จะ ทดลองสูบน้ำดูครับ นี่น้ำ โอเค แบบสโลว์ครับ เป็น ท่อ4 นิ้วครับ ดึงกับรถไถครับ เดี๋ยวไปลอง เร่งดูครับ คันเร่งครับ หัวบัว น่าจะมีขยะอีก ดูหัวบัวก่อนนี่ครับ หัวบัวครับ ก็น้ำแรงอัดดีอยู่ครับ ตอนนี้ผมได้ตึงสายพานแล้วครับ เมื่อกี้สายพานตัวนี้หย่อน นี่สายพานหย่อนครับ ก็เลยเอาทดลองเอาไม้ค้ำดู ลองเร่งเครื่องดู นี่ครับ สโลว์แล้วครับสโลว์ดู ลอง สูบแบบรอบช้าดู ก็พอใช้ได้ครับสรุปว่า ใช้ ถังปั่น เครื่องซักผ้าเก่าๆครับมาทำเป็นหัวปลายท่อ พญานาคครับ สำเร็จครับ โอเคครับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ